ท่ามกลางฝุ่นละอองของทะเลทรายนิวเม็กซิโก รันเวย์ที่ดูเหมือนยาวไม่จบทอดตัวอยู่ สถานที่ทดสอบสุดยอดลู่ยาว10 ไมล์คือเวทีของการทดลองความเร็วกว่าเสียงที่เป่าจินตนาการกระจุย ที่ความเร็ว8 เท่าของเสียง เลื่อนจรวดที่ฐานทัพอากาศฮอลโลแมนเป็นยานบนบกที่เร็วที่สุดที่เคยยิงข้ามพื้นมา
เร็วๆนี้เราทำสถิติความเร็วด้วยเลื่อนจรวดของเรา เราได้ถึง 8,974 ฟุตต่อวินาที หรือประมาณ 6,122 ไมล์ต่อชั่วโมง
ถ้าพวกมันเป็นรถคุณสามารถขับเลื่อนจรวดไปกลับจากลอสแอนเจลิสไปนิวยอร์กได้ใน 27 นาที เลื่อนจรวดอยู่บนรางได้โดยการพันจีมล้อเหล็กรอบรางเหล็ก
คุณจะเห็นว่าที่จริงแล้วขอบปากตรงด้านล่างยึดจีมล้อไว้ให้อยู่บนราง
เมื่อยึดติดกับรางแล้วชุดมอเตอร์ของจรวดที่ผลิตแรงดันได้มากถึง 200,000 ปอนด์ก็ถูกยิงตามลำดับจรวดต่อเนื่องกันแต่ละอันเพิ่มความเร็วของเลื่อนจนกระทั่งถึงความเร็วที่ต้องการ
เร็วๆนี้เราได้พัฒนามอเตอร์จรวดใหม่เรียกว่า Super Road Runner ที่จ่ายแรงดันได้ 200,000 ปอนด์ใน 1.3 วินาที จุดประสงค์ก็คือเพื่อให้ได้ความเร็วสูงสุดที่คุณจะทำได้ในเวลาที่สั้นที่สุด
ด้วยค่าใช้จ่ายเพียงส่วนหนึ่งของการใช้เครื่องบินจริงกองทัพใช้เลื่อนจรวดเพื่อทดสอบทุกอย่างตั้งแต่ระบบนำวิถีจรวด ไปจนถึงการวัดแรงของพวกมันระหว่างการกระแทกด้วยความเร็วสูง เลื่อนทำได้แม้แต่การจำลองสถานการณ์ฉุกเฉินที่นักบินเครื่องบินรบไอพ่นอาจเจอในการต่อสู้ซึ่งอย่างน่าทึ่งเป็นจุดที่โครงการได้เริ่มขึ้น
เริ่มแรกเลยการทดสอบเลื่อนจรวดถูกสร้างขึ้นเพื่อตัดสินการทนได้ของมนุษย์ ต่ออัตราเร่งที่พวกเขาอาจจะเจอระหว่างการยิงที่นั่งออกจากเครื่องบินหรือว่าระหว่างการบินหรือระหว่างการปล่อยจรวดในโครงการอวกาศ
10 ตุลาคม 1954 พันเอกจอห์น พอล สแตปเป็นคนแรกและคนเดียวที่ไปถึงความเร็วของเสียงในเลื่อนจรวด การทดสอบนั้นจำเป็นเพื่อตัดสินว่านักบินจะรอดจากการดีดตัวออกที่ความเร็วสูงเป็นมักได้หรือไม่ปัญหาสำคัญของนักบินเครื่องบินรบไอพ่นเหนือเสียง ถูกรัดไว้ในเลื่อนจรวดโซนิกวินสแตปโดนดีดไปถึง 632 ไมล์ต่อชั่วโมงใน 5 วินาทีอย่างไม่น่าเชื่อ มาถึงที่จุดหยุดนิ่งที่ 1.25 วินาทีต่อมา ความดันเป็น 40 เท่าของแรงโน้มถ่วง กระแทกสเต็ปไปข้างหน้าในเก้าอี้ของเขา
ตอนที่อัตราการลดความเร็วเป็น 40 เท่าของแรงโน้มถ่วง เนื้อเยื่อถูกฉีกออกจากกระดูก และนี่คือจุดที่การบาดเจ็บร้ายแรงได้เกิดขึ้นได้
สเต็ปเดินออกจากเลื่อนด้วยกระดูกที่คงเดิม แต่การช็อกต่อการลดความเร็วทำให้เขาตามืดสนิทสองข้างและตาบอดชั่วคราว อย่างไรก็ตามการทดลองโซนิกวินก็คือความสำเร็จ โดยการพิสูจน์ว่ามนุษย์รอดจากแรงจีสูงสุดได้ และทำให้สเต็ปได้ชื่อว่าชายเร็วที่สุดที่ยังมีชีวิตอยู่ ปัจจุบันเลื่อนจรวดทำงานสำเร็จกว่า 1,500 ครั้ง โดยการช่วยกองทัพพัฒนาทุกอย่างตั้งแต่ที่นั่งเครื่องบินที่ดีขึ้นไปจนถึงขีปนาวุธที่ร้ายแรงขึ้น
เลื่อนจรวดเป็นเครื่องจักรความเร็วสุดยอดเพราะว่ามันเป็นยานบนพื้นดินที่เร็วที่สุดในโลก